กระทรวงมหาดไทยนะคะย้ำให้ผู้บริหารและบุคลากรกรมที่ดิน ปฏิบัติงานด้วยความรวดเร็วมีไมตรีจิตและยึดถือความถูกต้องไม่เรียกร้องผลประโยชน์ตามนโยบายสำนักงานที่ดินทั่วไทยรวดเร็วโปร่งใสใส่ใจบริการนะคะติดตามจากรายงานจากคุณกาญจนาสมบุญตันค่ะ
สิ่งแรกคืออยากขอความร่วมมือ เจ้าหน้าที่ที่ดินทุกๆคนเลยนะครับไม่มีใครจะทำให้กรมที่ดินได้นอกจากพวกท่าน ซึ่งอยู่ทั่วประเทศไปเรามีบุคลากรมากเป็นหมื่นคนมีสำนักงานที่ดินมากทั่วประเทศนะครับ ผมอยากให้ทุกคนได้ร่วมมือร่วมใจกันทำนะครับ ในปีนี้ ถ้าเราทำกันเต็มกำลังเนี่ยผมว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับท่านต้องร่วมมือกันเราคงไม่สามารถไปขอคนจากกรมอื่นมาช่วยเราทำนะครับเราช่วยกันสร้างได้ครับผมเชื่อมั่นว่าคนดีมี แล้วเราความสามารถมี
ถือเป็นนโยบายหลักในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชน ที่พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย มอบให้แก่ผู้บริหารและบุคลากรกรมที่ดินทั่วประเทศกว่า 10,000 คน ผ่านการประชุมผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกลหรือวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ซึ่งได้มีการเน้นย้ำถึงแนวทางการปฏิบัติงาน รวมไปถึงการบริการประชาชนให้มีความโปร่งใสและเป็นธรรม โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่กรมที่ดินต้องทำงานให้บริการด้วยไมตรีจิตและยึดถือความถูกต้องไม่เรียกรับผลประโยชน์
ทุกคนก็ตื่นตัว นะครับในการที่จะให้การบริการภาครัฐเนี่ยมันโปร่งใส ปราศจากการคอร์รัปชันการทุจริตผมก็อยากจะวิงวอน เจ้าหน้าที่ทุกท่านว่า ท่านทำงานนะครับถ้าพูดตรงๆก็อย่าไปเรียกร้องผลประโยชน์อะไรเขา ทำงานไปตามอำนาจหน้าที่เรานะครับแล้วก็ ยึดถืออยู่บนหลักของความถูกต้องตามหลักฐาน เพราะว่าผมได้เรียนตั้งแต่ต้นแล้วว่ามันผิดพลาดไม่ได้เอกสารสิทธิ์ต่างๆเนี่ยมันมีผลทั้งสิ้น ต่อชีวิตของเขาต่อธุรกิจต่อเศรษฐกิจของประเทศมันมีผลทั้งนั้นนะครับ ก็อยากจะเรียนว่าการที่ จะต้องไปทำงานด้วยความโปร่งใสเนี่ย มัน เป็นวาระสำคัญอยาก จะขอเป็นวาระของกรมที่ดินในปีนี้ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญทีเดียวของโครงการของเรา นะครับ
พลเอกอนุพงษ์ยังขอให้เจ้าหน้าที่และบุคลากรกรมที่ดินเร่งพัฒนาตนเองและพัฒนาความสามารถเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานโดยเฉพาะการให้บริการประชาชนตามแนวคิดสำนักงานที่ดินทั่วไทยรวดเร็วโปร่งใสใส่ใจบริการ
สิ่งหนึ่งซึ่งอยากจะฝากไว้ก็คือการพัฒนาตนเองของพวกเราทุกคน นะครับพัฒนาทั้งการทำงานพัฒนาถึงความสามารถ ช่วยกันนะครับช่วยกันทำ นะครับผมคงพูดแค่นั้นในท้ายนี้นะครับก็อยากจะเรียนเป็นกำลังใจให้ทุกๆคน ผมไม่ถือว่าผมได้มาตำหนินะครับแต่ผมมาพูดคุยในฐานะเพื่อนร่วมงานกัน นะครับแล้วก็มา เสนอแนวทางที่เราจะทำงานร่วมกันเพื่อจะให้องค์กรเราดีขึ้นและก็ตอบสนองประชาชนได้ดีขึ้น ถ้ามัน เป็นทำได้ตามที่ว่านี้รวดเร็วโปร่งใสบริการด้วยใจ ผมว่าทุกคนเวลาทำงานให้เขาเนี่ยพวกเราก็มีความภูมิใจทำให้คนมีความสุขทุกคนก็ภูมิใจ ผมก็คิดว่าทุกท่านคงก็ภูมิใจนะครับ
ขณะเดียวกันกรมที่ดินได้มีการปรับปรุงการให้บริการ โดยนำเทคโนโลยีระบบจ่ายคิวอัตโนมัติหรือ QR Code เพื่อจัดระเบียบและสร้างความโปร่งใสในกระบวนการงานให้บริการประชาชน ควบคู่กับระบบเดิมที่ดำเนินการอยู่ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้มาติดต่อกรมที่ดินด้วย กาญจนาสมบุญตัน รายงาน